แม่กำลัง ดูต้นแม่ซื้อต้นพริกมาเมื่อวาน เอาไม่พูดไม่คุยไม่อะไรอะ <laughs> สวัสดีค่ะ มีคนมาดูแม่หรือยังเนี่ย เอาไม่พูดอยู่นิ่งนิ่งนิ่งอีกนิ่งนิ่งทำไม <laughs> ไม่พูดไม่จาละ <laughs> สวัสดีค่ะวันนี้วันที่ วันนี้วันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก เอากล้องไปเอง อะไร แม่ซื้อต้นพริกมา ยิ้มหน่อยสิอู้มีคนดูอยู่เนี่ยยิ้มหน่อยสิคะ เอ้าไลฟ์สดก็ต้องมีคนมาดูสิคะแม่ เออ
แม่เดินแม่เดินเหนื่อยแล้วเนี่ย
เอาเอาพัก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  พักก่อนนะเมื่อกี้แม่เดินไปรดน้ำต้นไม้หรือเปล่าเนี่ยโอ้โห
เดินรอบบ้าน
เดินรอบบ้านเลย สวัสดีค่ะ เอามามุมนี้ แม่ไปก่อน จะพูดจะทำอะไรก็ได้ ส่องอยู่ สวัสดีค่ะ พ่อกินข้าวเช้าแล้ว <laughs> แม่ดูแลต้นไม้อยู่ อ้าวหายไปไหนแล้ว หายไปไหนแล้ว โอ้ยมืดจังเลย ไม่เห็นหน้า สวัสดีค่ะ ดูแม่ทำอะไร <laughs> แม่ไปรดน้ำต้นไม้มา อุ๊ย ย้อนแสงมืดๆ <laughs> สวัสดีตอนเช้าค่ะ แม่ยังไม่กินข้าวเช้าเลย พ่อกินข้าวเช้าแล้ว เมื่อกี้มันเอาข้าวให้พ่อกินอิ่มแล้ว กินยาเรียบร้อย เดินไปไหนต้องมีไม้เท้านะจ๊ะคุณแม่ <laughs> เออไม้นี้แหละที่พ่อถามหาวันนั้นน่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ อุ๊ยแม่ยืนตรงนั้นมืดอีกแล้วหน้ามืด <laughs> ย้อนแสง ตามแม่ <laughs> ตาม <laughs> มีคนดูแล้วนะ ขอบคุณค่ะ ฝากกดไลค์ด้วยนะคะ แม่เดินดีๆอ่ะดูล้ม <laughs> ว้ามืดจังเลยคุณแม่ ย้อนแสงย้อนแสง เดี๋ยวหันมาทางนี้
นั่งพัก
อ่ะนั่งพัก <laughs> ไปทำอะไรมา
พักเดินรอบบ้าน
<laughs> แม่ไปเดินรอบบ้านรดน้ำต้นไม้
ระวังล้ม
ไปเดินรอบบ้านมา <coughs> อุ๊ยอุ๊ยสวัสดีค่ะ คุณแม่คนสวยของเรา สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ แม่ยังไม่กินข้าวเลย ข้าวเช้ายังไม่กิน ไปเดินรอบบ้าน <laughs> เดินรอบบ้านรดน้ำต้นไม้ด้วยใช่ไหมรดน้ำต้นไม้ให้อาหารปลา เนาะ ทุกเช้าเย็นกิจวัตรประจำวัน
ปลาสวยงาม
<laughs> ปลาสวยงาม แม่ชอบ ปลาสวยงาม เล่น <laughs> เล่นไลน์กับลูกหลานอีกเหรอ <laughs> หรือว่าเล่นไลน์ส่งดอกไม้ ไหนขอยืมโทรศัพท์แม่หน่อย <laughs> อุ้ย <laughs> แม่มีดอกไม้เยอะ <laughs> สวัสดีค่ะ แม่นั่งพักผ่อนอยู่ คนดูแม่นั่งพักผ่อน <laughs> ย้ายมุมมั่ง <laughs> ย้ายมุม <laughs> ย้ายมุม ย้ายมุม <laughs> ดูซิฝั่งไหนสวยกว่ากัน <laughs> ข้าวเช้าก็ยังไม่ไปกิน <laughs> คุณแม่คนสวย สวัสดีค่ะ ดูแม่นั่งพักผ่อน แม่ไปรดน้ำต้นไม้มา <laughs> สวัสดีค่ะ <laughs> ทำอะไรกันอยู่คะ
พักผ่อน พักพัก
<laughs> ไปรดน้ำผักมา เหนื่อยไหมจ๊ะแม่
ระวังลงระวังลง
หกคอมเมนตีลังกาทำยังไง <laughs> ถ้าหกคอมเมนตีลังกาทำยังไง เออเฮ้ยท่าท่าเก่านี่สวยจังเลยนะท่าเดิมนี่นะ ชูสองนิ้วหน่อยโอ้โห เออ <laughs> สวัสดีค่ะ ดูก่อนเดี๋ยวพี่ slow motion กวาดบ้านดีกว่า ดูดูดิดูดิเอ๊ะนี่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  นี่ไงใครมา กวาดบ้านดีกว่า
เออ
อย่าเพิ่งเปลี่ยนนะ
อืม เออ
สิบห้าที เดี๋ยวเอาไอ้นี่มาตัด เดี๋ยวบอกกวาดบ้านแปลกๆลมมันตีเข้าทางนี้นะเนี่ยลมมันตีมาทางนี้ โอ้ยนั่งนิ่งเลยคุณแม่ <laughs> ดูนู่นดูนี่ไม่คุยไม่อะไรเลยเหรอ
นั่งพักนะ
คุยก็ได้คุยเลยก็ได้
ไม่คุย
คุยนู่นนี่นั่น คุยว่าจะปลูกอะไรจะถางหญ้าอะไร วันนี้จะมีใครมาถางหญ้าหรือเปล่า
อืม ไปส่งเด็กก่อน
นี่ตัดหน้าแม่เลย กวาดบ้านตัดหน้าแม่ <laughs> แค่สิบห้านาที
แม่เป็นคนทำอะไร บ้านแตกไปละ คนเก่ง
<laughs> โอ้ยมุมเดิม ไปมุมอื่นบ้างดีกว่า สวัสดีค่ะ ฮ่าฮ่า คุณแม่คนงาม นั่งนิ่งนิ่งนั่งนิ่งเลย ไม่พูดไม่จาอะไร เหนื่อยเหนื่อย เดี๋ยวไปดูพ่อดีกว่า พ่อกินข้าวเสร็จยัง เรากวาดบ้านเสร็จแล้ว ไปดูพ่อหน่อย พ่อทำอะไรคะ อือพ่อจ๋า
อืม
<laughs> เอ๊ะกินยายัง
อืม
กินยาหรือยัง
กินแล้ว
กินแล้วนะ
อืม
อาเจจะยังไงเออหล่อนะเนี่ยโอ้โห
อืม
<laughs> กินข้าวอิ่มแล้ว กินยาเรียบร้อย
อืม
อืม กินอะไรกินมะม่วงด้วยป่ะมะม่วง
หมดแล้ว
กินมะม่วงหมดแล้ว อ๋อ เดี๋ยวปอกให้ใหม่นะจ๊ะ <laughs>
ว่างอะไรก็ปอก
ฮะ
ว่างอะไรก็ปอก
จ้า เดี๋ยวปอกให้นะ <laughs>
มันทำไหนก็ได้
อืม ดูพ่อทำอะไรนะ พ่อกินข้าวอิ่มแล้ว แม่ยังไม่กิน
อืม
<laughs> แม่ยังไม่หิว
อืม
อุ๊ย ตรงนี้มันมีถุงบัง
นี่คือน้ำซุปน้ำซุปอร่อย น้ำซุป ซุปไก่
ต้มซุปอร่อยไหมต้มจืด
น้ำต้ม ต้มไก่
ต้มจืดต้มจืดไก่จ้ะ
ต้มไก่ อืม
อืม กินได้ กินได้ นะ
ไปกินคอแม่
แม่กับหม่อนกินไง
อืม กินไก่
อากาศร้อนมากเลย
อืม ไหม
อากาศร้อนมากๆ ขอบคุณนะคะที่รับชม
อืม อืม
ฝากกดไลค์ด้วยนะคะ <laughs> หล่อนะเนี่ยคุณพ่อ <laughs> ขอบคุณนะคะ แค่นี้นะคะขอให้คุณ
ไม่ร้อน
ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ <laughs> สวัสดีครับ
อ่า
สวัสดีครับ
ดู
<laughs> สวัสดีครับ <laughs>
ในกล้อง
ขอให้พระคุ้มครองนะคะ
กล้องกลับ
ผู้ชม
กล้องกลับอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
กลับกลับมุมได้
<laughs>
นะ
ฮะ
มันกลับได้
มัน มีกล้องหน้ากล้องหลัง
นะ
มีกล้องหน้ากล้องหลัง
ยังไงกล้อง
ฮะ
ยังไง
โทรศัพท์ โทรศัพท์เครื่องนี้มีกล้องหน้ากล้องหลัง
เหรอ
จ้ะ กล้องหน้าก็มีกล้องหลังก็มี
ของของของใครของมันอ่ะ
ฮะ
ของมันอ่ะ
ของพ่อนี่แหละ <laughs> โทรศัพท์เครื่องนี้ของพ่อ <laughs> โทรศัพท์เครื่องนี้ของพ่อ
เออ
มันเอามันยึดของพ่อมาใช้
เออใช่ใช่ เออ
<laughs> มันยึดของพ่อมาใช้ <laughs> สวัสดีค่ะ <laughs> คุยได้นะคะ
อ่า
คุยกันได้นะคะ <laughs> มีผู้ชมห้าคน
เออ
<laughs>
ยายไม่หิวยายกินกาแฟ
แม่ยังไม่หิว แม่กินกาแฟ
กินกาแฟ
ไปแล้วแม่ไม่หิวข้าว
กินกาแฟขนมด้วย กินขนมด้วย
กินกาแฟกับขนม
อ๋อกาแฟไม่ไม่ไม่หิว
<laughs> อืม
ยายต้องกินยา
<laughs> พ่อกินข้าวอิ่มแล้ว โอ้โอ้โอ้ <laughs>
อืม
อากาศร้อนมาก อากาศร้อนมากเลย เดี๋ยวพ่อก็เข้าห้องไปพักผ่อนใช่ไหม <laughs> สวัสดีค่ะ
อืมอืม
มาดูพ่อ <laughs> เอ้า <laughs> เอ้า <laughs> เลอะเอิกเลย
วันนี้วันอะไรวันพุธวันพุธ
วันนี้วัน
พุธ
วันอะไรวันพุธ
พุธพุธ
พุธที่สามสิบเอ็ด
ที่ที่เดียว ที่เดียวพุธเดียว
อืม พุธที่ สามสิบเอ็ด สิ้นเดือน
อืม
ฮ่าฮ่า สิ้นเดือนแล้ว ขอบคุณนะคะ
อืม
จบคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ บ๊ายบาย <laughs> หล่อนะเนี่ย
อืม
<laughs>
มันก็ ข้าวหมด